สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 ที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกันกับครู Mmind ในรายวิชาภาษาไทยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับคาบเรียนวิชาภาษาไทยในคาบเรียนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของคำพ้องเสียงนั่นเองค่ะ ซึ่งคาบเรียนที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ในเรื่องของคำพ้องรูปนะคะ ส่วนในวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องของคำพ้องเสียงกันค่ะเดี๋ยวไปทบดองเดี๋ยวครูพูดทบทวนเรื่องของคำพ้องรูปก่อนนะคะคำพ้องรูปคืออะไรนักเรียนยังจำได้ไหมเอ่ยเพิ่งเรียนมาคำพ้องรูปนะคะคือคำนะคะที่เขียนเหมือนกันค่ะ แต่อ่านออกเสียงต่างกันนั่นเองค่ะ แล้วก็ทำให้ความหมายนะคะต่างกันไปด้วยนะคะ ทีนี้อันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของคำพ้องรูป แต่ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องคำพ้องเสียงใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูมาตรฐานและตัวชี้วัดกันค่ะ มาตรฐานและตัวชี้วัดนะคะ จะตรงกับท 4.1 ป.3/1 ค่ะ เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำได้ค่ะเอาละค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ไปกันเลยเอาละค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรานะคะมาทำความรู้จักกับคำพ้องเสียงกันค่ะคำพ้องเสียงนะคะก็คือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกันนั่นเองค่ะนักเรียน แต่เขียนต่างกันแล้วก็มีความหมายต่างกันนั่นเองค่ะ นักเรียนพอนึกภาพของเรื่องคำพ้องเสียงออกไหมเอ่ยว่ามีลักษณะอย่างไร ถ้ายังนึกไม่ออกนะคะเดี๋ยววันนี้ครูมีตัวอย่างคำพ้องเสียงมาให้นักเรียนได้ดูกันค่ะ ว่ามีลักษณะอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยค่ะเอาละค่ะตัวอย่างแรกนะคะที่ครูนำมาให้นักเรียนได้ดูนะคะ อ่านออกเสียงว่าจันค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะจะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 คำเลยนะคะ ที่ออกเสียงเหมือนกันก็คือออกเสียงคำว่าจันค่ะ แต่สังเกตได้ว่าทั้ง 3 คำนะคะ 3 ช่องนี้นะคะ เขียนต่างกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูช่องแรกกันค่ะ จอแม่อากาศนอหนูจันธรรมดาตัวนี้นะคะ เขาหมายถึงชื่อต้นไม้ผลกลมๆแบนๆนะคะ เมื่อสุกนะคะจะเป็นสีเหลืองนั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะไม่มีตัวการันอะไรนะคะ เรามาดูในช่องที่ 2 ค่ะ จันที่2นะคะ ก็จะเป็นตัวนอหนูการันนะคะ หมายถึงชื่อพันไม้บางชนิด ที่มีเนื้อไม้ ดอก หรือผล ใช้ทำยาและปรุงเครื่องหอมนั่นเองค่ะ ส่วนจันทร์ในช่องที่ 3 นะคะ อันนี้นักเรียนก็จะคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะ ก็คือหมายถึงดวงเดือน หรือพระจันทร์นั่นเองค่ะ หรือจะเป็นวันจันทร์ก็ได้นะคะ ที่เรานะคะไว้เขียนวันบ่อยๆนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นจอจานไม้หันอากาศนอหนูทอทหารรอเรือกันละนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้ง 3 คำนี้นะคะ อ่านออกเสียงกันเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขียนต่างกันแล้วก็มีความหมายที่แตกต่างกันออกไปด้วยค่ะ ต่อมานะคะ ตัวอย่างคำนะคะในคำที่2นะคะ อ่านออกเสียงว่าค่านั่นเองค่ะ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมดนะคะ 3 ตัวนะคะ ที่อ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่ว่าเขียนต่างกัน เดี๋ยวเรามาดูในช่องแรกกันก่อนนะคะคอควายไม้เอกสระอาค่ะ ค่านะคะคำนี้นะคะก็จะหมายถึงมูลค่า หรือราคาสิ่งของใด ๆ นั่นเองค่ะ ต่อไปค่าอันที่2นะคะ ก็จะเป็นตัวละคอละคังนะคะ ไม้เอกสระอา ค่าอันนี้นะคะก็จะหมายถึงทำให้ตายค่ะ เช่นฆ่าสัตว์นะคะ หรือทำให้หมดไปค่ะ เช่นฆ่ากลิ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งค่าตัวนี้นะคะก็เหมือนทำให้เสียชีวิตลงเหมือนว่าฆาตกรรมต่างๆนะคะฆาตกรนะคะโดนปล้นโดนฆ่าแล้วก็จะใช้ค่านี้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ช่องที่ 3 ค่าอันที่ 3 อันนี้นะคะเขาจะเป็นตัวขอไข่ไม้โทสระอาค่ะ ซึ่งหมายถึงประชาชนนะคะ หรือคำสรรพนามบุรุษที่ 1 แทนตัวผู้พูด อย่างเช่นว่าแทนตัวว่าข้าค่ะข้าเองอย่างนี้นะคะ อาจจะเป็นคำที่ดูเก่านิดนึงนะคะ แต่ปัจจุบันก็ยังมีคนใช้กันอยู่นะคำนี้ หรือไม่จะเป็นข้าพเจ้านะคะ ก็คือแทนตัวเรานะคะ ก็คือจะใช้ค่าที่เป็นตัวขอไข่ไม่โทสระอานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะตัวอย่างคำที่ 3 นะคะคำนี้อ่านออกเสียงว่ารถนั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่ามีทั้งหมดด้วยกัน 3 รสนะคะ ว่ามีรสแบบไหนบ้าง รสแบบแรกนะคะก็เป็นตัวสะกดด้วยดอเด็กนั่นเองค่ะ หมายถึงเท ราด ฉีด เช่น รดน้ำต้นไม้เป็นต้นนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปรถคำนี้นะคะ นักเรียน อาจจะเคยเห็นกันมาแล้วนะคะ เคยเขียนด้วยซ้ำเนาะ ก็จะเป็นหมายถึงยานที่มีล้อสำหรับเคลื่อนไปค่ะ เช่น รถยนต์ รถไฟ รถจักรยาน รถจักรยานยนต์ รถเครื่อง รถเมล์เครื่องต่างๆนะคะ ก็จะใช้คำว่ารถนะคะ ที่เป็นตัวถอถุงสะกดนั่นเองค่ะ ต่อไปในช่องที่ 3 นะคะ รถคำที่ 3 คำนี้นะคะ ใช้ตัวสะกดเป็นตัวสอเสือค่ะ หมายถึงสิ่งที่รู้ได้ด้วยลิ้นค่ะ เช่น เปรี้ยวหวานเหมือนเป็นรสเปรี้ยวรสหวานรสเผ็ดหรือว่าคำว่ารสชาตินะคะ ซึ่งรสคำนี้นะคะก็ต้องใช้ตัวสะกดที่เป็นตัวสอเสือนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคำที่ 4 นะคะคำนี้อ่านออกเสียงว่าสุขนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวอย่างนะคะก็มีด้วยกันทั้งหมด 3 สุขเรามาดูสุขแรกกันค่ะ สุขแรกนะคะก็คือสอเสือสระอุกอไก่นะคะ หมายถึงพ้นจากห่ามเปลี่ยนจากดิบด้วยกรรมวิธีต่างๆ อย่างเช่น กล้วยสุกแล้วนะคะ หรือว่าปิ้งหมูให้สุกนะเราก็จะใช้คำว่าสุกนี้นะคะ ก็คือตัวสะกดกอไก่นั่นเองค่ะ ถ้าเป็นสุขอันที่สองนะคะ ช่องที่2ที่สะกดด้วยขอไข่นั้นก็จะหมายถึงว่า ความสบายกายสบายใจนั่นเองค่ะ อย่างเช่น สุขกาย สุขใจหรือว่าความสุขนั่นเองค่ะ ก็จะใช้สุขที่สะกดด้วยขอไข่นะคะ สุขที่3นะคะอันนี้นักเรียนเคยเขียนวันที่กันนะคะ ก็คือจะเป็นสุขสอศาลาสระอุกอไก่รอเรือกลันค่ะ ซึ่งสุกนี้นะคะก็จะหมายถึงชื่อดาวเคราะห์นะคะ ก็คือดาวศุกร์ค่ะ หรือก็จะหมายถึงชื่อวันคือวันศุกร์นั่นเองค่ะ ก็ใช้ศุกร์นี้ค่ะ คำต่อไปค่ะคำนี้นะคะอ่านออกเสียงว่าทานค่ะ ซึ่งก็จะมีตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ดูทั้งหมดนะคะ3คำด้วยกันค่ะ ทานอันแรกนะคะทอทหารสระอานอหนู หมายถึงกิน ต้าน กั้น หรือว่ายันนั่นเองค่ะ หรือรับไว้ เช่น รับประทาน ต้านทาน ต้านทานโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ ก็คือจะใช้คำว่าทานที่สะกดด้วยนอหนูนะคะ แล้วก็ตัวทอทหารนั่นเองค่ะ ต่อไปทานที่2คำนี้นะคะ ใช้คู่กับคำว่าประนั่นเองค่ะ ก็คือคำว่าประธานค่ะ ซึ่งคำว่าประธานนะคะ ก็ต้องใช้ตัวทอทงค่ะ หมายถึงตำแหน่งผู้เป็นใหญ่ค่ะ ส่วนทานที่3นะคะ ก็จะเป็นทอทงสระอารอเรือนะคะ ก็จะหมายถึง สายน้ำห้วย การหนุน การรองไว้ เป็นต้นค่ะ อย่างเช่น สายทานนั่นเองค่ะ ที่เราเคยเห็นประโยคกันอยู่นะคะ ก็จะใช้ฐานนี้นั่นเองค่ะ ต่อมาในคำที่ 6 นะคะคำนี้นะคะ อ่านออกเสียงว่าย่าค่ะ ซึ่งคำว่าย่านะคะ ที่อ่านออกเสียงเหมือนกันนะคะ ก็จะมีด้วยกัน2คำค่ะ ก็คือย่าอันแรกนะคะหอหีบ ยอหญิงไม้โทสระอาค่ะ หมายถึงชื่อเรียกไม้ล้มลุกนะคะ เป็นอาหารของสัตว์บางชนิดค่ะ อย่างเช่น ต้นหญ้า ปลูกหญ้าก็คือหญ้าที่สนามโรงเรียนของเราสีเขียวๆนะคะ ก็จะใช้หญ้านี้นะคะ ส่วนหญ้าคำที่สองนะคะ ยอยักษ์ไม้เอกสระอาค่ะ ก็จะหมายถึงพ่อแม่ของพ่อใช่ไหมคะ หรือว่าภรรยาของปู่นั่นเองค่ะ อย่างเช่น คุณย่านั่นเองค่ะ ก็เหมือนว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ซึ่งจะใช้ย่าที่เป็นยอยักษ์ไม้เอกสระอาค่ะ ต่อมานะคะคำนี้นะคะ อ่านออกเสียงว่าสาบนั่นเองค่ะ ซึ่งสาบตัวแรกนะคะ จะเป็นสอเสือสระอาบอใบไม้นะคะ หมายถึงกลิ่นเหม็นอับ กลิ่นตัวที่มีในสัตว์บางชนิด หรือว่าชื่อแมลงชนิดหนึ่งค่ะ หรือว่ารู้สึกเหม็นสาบ หรือว่าเป็นกลิ่นของสัตว์นะคะ คือจะใช้สาบที่เป็นบอใบไม้ ส่วนสาปอันที่สองนะคะ ก็จะตัวสะกดเป็นปอปานะคะ หมายถึงคำแช่งให้เป็นไปต่างๆ ของผู้มีฤทธิ์มีอำนาจ เหมือนว่าขอสาปแช่งให้เรียนไม่ดีเกรดตกอะไรประมาณเนี้ยสาปแช่งตัวนี้นะคะ แล้วก็จะใช้ตัวปอปาเป็นตัวสะกดค่ะ ซึ่งทั้งสองคำนะคะก็คือจะอ่านออกเสียงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขียนต่างกันแล้วก็มีความหมายที่ต่างกันค่ะ ต่อมาคำนี้นะคะ อ่านออกเสียงว่าศัพท์นั่นเองค่ะ ซึ่งเรามาดูคำแรกกันนะคะ ศัพท์ตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นตัวสอศาลานะคะไม้อากาศ พอพานทอทหารแล้วก็ตัวการันนะคะ ก็จะหมายถึงเสียงค่ะ เช่น โทรศัพท์ หรือว่าศัพท์คำนี้ก็หมายถึงคำว่าคำก็ได้ค่ะ เช่นคำศัพท์นั่นเองค่ะต่อไปนะคะ เราไปดูช่องที่ 2 กัน ศัพท์คำที่ 2 อันนี้นะคะ ก็จะเป็นสอเสือไม้อากาศบอใบไม้ค่ะ หมายถึงฟันหรือซอยถี่ๆด้วยของมีคม อย่างเช่น สับหมู สับไก่นะคะ ก็คือศัพท์คำนี้นะคะ ก็คือใช้เหมือนคำว่าฟัน หรือว่าซอยถี่ๆนั่นเองค่ะ ซึ่งอ่านออกเสียงทำไมคะ เหมือนกันค่ะ ออกเสียงเหมือนกัน แต่ว่าเขียนต่างกัน แล้วก็ความหมายต่างกันค่ะ ต่อมาเรามาดูคำนี้กันค่ะ คำนี้นะคะ อ่านออกเสียงว่าคั่วค่ะ ซึ่งคั่วในช่องแรกนะคะ ก็คือขอไข่ ไม้อากาศ ไม้โทวอแหวนนะคะ ก็คือก้านที่ติดกับผลไม้ ส่วนสุดทางเหนือและทางใต้ของโลก อย่างเช่นขั้วโลกเหนือนั่นเองค่ะ หรือว่ามันจะเป็นขั้วบวกขั้วลบก็ได้ใช่ไหมคะ ที่ในเหมือนว่าถ่านของเราใช่ไหมคะ ต้องใช้สุกขั้วก็จะใช้ขั้วนี้ค่ะ ส่วนขั้วที่2นะคะก็จะเป็นคอควายไม้อากาศไม้เอกวอแหวนนะคะขั้วอันนี้นะคะหมายถึงคนให้คนของแห้งไปมาในกระทะตั้งไฟค่ะ ก็เหมือนว่าคั่วหมูคั่วไก่นะคะ ก็คือการในการคำว่าคั่วนี้นะคะ เหมือนการใช้ทำประกอบอาหารต่างๆ หรือมันจะเป็นคั่วเมล็ดกาแฟอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมเอาคำว่าคั่วนะคะ ไปใช้ให้ถูกต้องตามบริบทด้วยนะคะคำต่อมานะคะคำนี้อ่านออกเสียงว่าหน้าค่ะ ซึ่งเรามาดูช่องแรกกันนะคะ หน้าอันนี้นะคะก็จะเป็นนอหนูไม้เอกสระอาใช่ไหมคะ ก็คือคำประกอบหน้ากริยาค่ะ ชวนให้อยาก เช่น น่าลอง น่าซื้อ น่ารัก ก็คือจะใช้คำว่าหน้าอันนี้นะคะ เป็นต้นค่ะ ส่วนคำว่าหน้าในช่องอาสี่เหลี่ยมช่องที่2นะคะ ก็คือหอหีบนอหนูไม้โทสระอาค่ะ หมายถึงถัดไป หรือว่าใบหน้านั่นเองค่ะ อย่างเช่น ใบหน้าแล้วก็จะใช้หน้าที่เป็นหอหีบนอหนูไม้โทสระอานะคะ หรือว่าเปิดหนังสือหน้าที่ 117 คำว่าหน้าหนังสือนะคะ ก็คือเหมือนถัดไปใช่ไหมคะ หน้าในที่นี้ก็ต้องใช้หอหีบนอหนูสระอาไม่โทค่ะ นักเรียนนะคะ อย่าเผลอไปใช้คำว่าหน้าที่เป็นนอหนูไม้เอกสระอานะคะ ถ้านักเรียนเผลอใช้ไปอย่างนั้นก็คือประโยคจะผิดทันทีค่ะ เพราะว่ามันไม่มีความหมายที่มันตรงกับที่เรากำลังต้องการจะไปใช้ในประโยคนั้นนั่นเองค่ะ คำต่อมาค่ะ คำนี้นะคะอ่านออกเสียงว่าสัตว์ค่ะ สัตว์ตัวแรกนะคะก็จะเป็นสอเสือมหาอากาศตอเต่ายอยักษ์การันค่ะ หมายถึงความจริงหรือว่าคำมั่นสัญญานั่นเองค่ะ ก็คือซื่อสัตย์นะคะ ก็คือจะใช้คำว่าสัตว์สะกดอย่างนี้นะคะ ในแบบช่องแรก ส่วนสัตว์ในช่องที่2นะคะ ที่เป็นตัววอแหวนตัวแล้วก็วอแหวนการันนะคะ ก็คือหมายถึงสิ่งที่มีชีวิตนะคะ ที่แตกต่างจากพันไม้ มีความรู้สึกและก็เคลื่อนไหวได้เองค่ะ พวกสวนสัตว์นะคะ เราก็จะใช้ตัวสะกดที่ตอเต่าวอแหวนการันค่ะ อย่าจำสับสนกันนะคะ คำต่อมาค่ะคำสุดท้ายค่ะคำนี้นะคะก็คืออ่านออกเสียงว่าท่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในช่องแรกนะคะท่าอันแรกที่เป็นทอทหารไม้เอกสระอาค่ะ ก็จะหมายถึงที่จอดยานพาหนะนะคะ ที่ซึ่งยื่นลงไปในน้ำหรือขึ้นลง หรือจอดเรือ หรือว่ารอคอนั่นเองค่ะ ทีนี้อย่างเช่นท่าน้ำใช่ไหมคะ หรือว่าท่ารถอะไรต่างๆพวกนี้นะคะ ก็จะใช้คำว่าท่าที่เป็นทอทหารไม้เอกสระอาค่ะ ส่วนท่าในช่องที่2นะคะ ก็คือถอถุงไม้โทสระอา หมายถึงคำแสดงความคาดหมาย คาดคะเนหรือข้อแม้ค่ะ อย่างเช่น ถ้าหากเป็นไปได้ว่า ถ้าหากอย่างนี้นะคะ ก็ต้องใช้ถอถุงไม้โทสระอาค่ะ ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้น ถ้าอันนี้นะคะก็ต้องใช้ถอถุงไม้โทสระอานั่นเองค่ะ ยังไงนะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะ เผลอไปเขียนผิดนะคะ ไม่เช่นนั้นนะคะ จะทำให้ความหมายเปลี่ยนทันทีค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นเกมกันนะคะ ที่ครูนำให้นักเรียนได้ดูกัน ในประโยคนี้นะคะ บ้านคุณจุดจุดจุดมีสนามจุดจุดจุดสวยงามก็คือคำว่าหญ้าใช่ไหมคะ บ้านคุณย่า หญ้าอันนี้ต้องใช้คำไหนคะ ถูกต้องค่ะ ต้องใช้เป็นตัวยอยักษ์ไม้เอกสระอาค่ะ ส่วนมีสนามหญ้านะคะ ก็จะเป็นตัวหอหีบยอยักษ์ไม้โทสระอา ก็จะใช้หญ้านี้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างนี้กันบ้างค่ะ น้องนุ้ยเป็นเด็กที่มีจุดจุดจุดตาจุดจุดจุดรักมากนะคะ ก็คือเขาให้คำว่าหน้ามานะคะ คำว่าหน้าตาใช้อันไหนคะคำที่หนึ่งคำที่สองเอ่ย ถูกต้องค่ะ น้องนุ้ยเป็นเด็กที่มีหน้าตาน่ารักมากนะคะ ซึ่งคำแรกนะคะ ก็จะเป็นหน้าที่เป็นหอหีบ นอหนูไม้โทสระอาค่ะ ส่วนหน้าอันที่สองนะคะ ก็จะใช้เป็นนอหนูไม้เอกสระอานั่นเองค่ะ ก็คือน่ารักนะคะ ถ้ายังไงอย่าลืมไปใช้ให้ถูกต้องนะคะ สำหรับวิชาภาษาไทยในคาบเรียนนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ในเรื่องของคำพ้องเสียงค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบนะคะคำพ้องเสียงคืออะไรคะคำนะคะที่ออกเสียงเหมือนกันค่ะ แต่เขียนไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีความหมายที่แตกต่างกันออกไปค่ะ แค่ออกเสียงเหมือนกันเฉยๆค่ะ อันนี้คือเขาเรียกว่าคำพ้องเสียงนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณครูนะคะก็ได้นำตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ดูนะคะ อันนี้ก็เหมือนเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะคำพ้องเสียงก็ยังมีอีกหลายคำนะคะ อีกมากมายค่ะ เอาละค่ะสำหรับคาบเรียนวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคาบเรียนหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ